อีหยังล่ะเจ๊
มื้อเช้านี่แม่เขาย้ำมาคักแต่บ่าวเฒ่า
จากนครพนมบ่ เอาคือบ่เด้งใส่นี่แหละเจ๊ ดึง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  อ้าว
บ่าวเฒ่าเขาเจ้าคือแม่นแท้
ปาด
ปาด
เน้นมาคัก
หัวตะเข่าจังจัง
เข่าจังๆ เข่าตัวเน้น
เข่าตัวเน้น
ท่านผู้ชม
มันก็บ่เข้ามาเนาะบ่าวเฒ่าเนาะ
แต่ว่าเด่นเพิ่น
ตัวเด่นน่ะเพิ่นจี้มาเลย
พี่น้อง
เพิ่นจี้มาเลย
ค่ะ
มื้อเช้านี่ก็จี้มาเลย
พี่น้อง นั่งลุ้น เอา สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ โอ้ย ละบอกแต่เจ๊เด้าอยู่ผู้เดียว
สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค
ดีใจนะ
เด้อนะครับ ลุ้นรางวัลนะครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2568 ท่านผู้ชม
เอาหายใจอิ่มๆ ก่อนเจ๊
ปาด จากนครพนมกะเน้นมาคัก
เอามื้อเช้าเพิ่นทั้งเว้าคักตัว เก็บนั่นตัว
หา ย่ำ FC กะหา มื้อเช้านี่ก็ได้
แม่น
เน้นคัก ตัวที่เพิ่นเน้นกะ 5995 ปาด พี่น้อง
โอ้ย
พี่น้องเสียดายแต่ลอตเตอรี่บ่าวเฒ่ามีแต่พี่นะ เบิ่งได้ ลอตเตอรี่แม่เจ๊
แม่น แต่เสียดายเนาะบ่าวเฒ่า
95 พี่น้องพี่นะ 95 ชุด แม่น ชุดห้าใบพี่น้อง พุ้นนะ อันนี้ ชุดห้าใบสองชุดพุ้นนะ
ค่ะ
โอ้ย หาเก้าหา หาเก้าล่างกับก็ได้นะพี่น้อง หามาแล้ว โอ้ย หามาอีดีทั้งล่าง ทั้งบน
จะมันส่งท้ายคักเนาะ
แม่น
ท่านผู้ชม
หามา หามาเต็มๆ เลย
หาคัก
ทั้งล่างทั้งบน
จังว่าแล้วนะครับ เพิ่นว่าถวนแล้ว หาเก้ากับหากับ 50 นี่มันถึงเวลาออกพี่น้อง
แม่น
ถึงเวลาออกของเพิ่นอีหลี
เจ๊ มื้อเช้านี่เพิ่นก็ โอ้ย เจ๊บอกบ่าวเฒ่าเลย ห้า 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 นี่บ่มักได้จับนี่เพิ่นก็บอกเอาตัวใหม่
ค่ะ
อีหลี
มาของเพิ่น
เออ กับหัวตะเข่านี่ล่ะวะ แต่ก่อนก็มีแต่เลขเด่น
มื้อเช้านี่เพิ่นก็ย้ำคัก
อันนี้เว้าความจริงเนาะ
เข้าหลายสำนักอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะไปสรุปให้นะครับ เจ๊เพิ่นก็ดีใจเพราะว่าจาก อูป้า จากนครพนมเพิ่นคือจะได้คักเนาะ
แม่น
ค่ะ
โอ้ เอาท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวจังไปเบิ่งไปชมนำกัน เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะสรุปให้เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะไปสรุปให้
ค่ะ
นะครับผม พ่อเซียนทองท่านผู้ชมนะครับ ชุดครบบนนะครับ ชุดครบบน งวดนี้บ่มาท่านผู้ชม บ่มีเก้านะครับ มีห้า มีแปดอยู่
ค่ะ
บ่มีเก้าเด้อพี่น้องเด้อ ชุดครบบนนะครับ พ่อเซียนทองนะครับ บ่เข้าชุดครบบน แต่ว่าชุดล่าง 52 ตรงๆ เด่น 552 59 95 ก็ไปบนนี่พี่น้องนะครับ ชุดล่างก็ถือว่า 52 เข้าตรงๆ พ่อเซียนทอง โอ้
เพิ่นมั่นใจคัก
เพิ่นมั่นใจเด้อพี่น้องเด้อนะ เพิ่นว่าออกแล้วก็ออกได้อีก 52 นี่ 52 59 95 ไปบนนะครับ แต่ว่าชุดครบบนบ่เข้าพี่น้อง หกงวด เพิ่งจะหลุดได้อพี่น้องเด้อ ชุดครบบน มีห้ามีแปดอยู่เนาะ บ่มีเก้า
ขาดเก้า
ชุดครบบนท่านผู้ชม ชุดครบบนไม่เข้านะครับ เพิ่งจะหลุดพี่น้อง หกงวด ตาจำกัดพี่น้อง คุณตาว่ามัก 57 กับ 59 59 มา 95 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ 59 มา 95 นะครับ แต่ว่าชุดล่าง 91 กับ 92 นี่คุณตาเน้นเลย 57 กับ 59 ตาจำกัด เข้ามาสองงวด แล้วก็มาหลุดงวดหนึ่งเนาะ
จ้ะ
แล้วก็กลับมาเข้าอีก
เข้าอีก
คุณตาจำกัด
เป็นตัวเน้นของคุณตาเลย เน้นบนเลย
57 59
ค่ะ
นะครับ มา 95 ท่านผู้ชมนะครับผม ลับช่างคมพี่น้อง เลขเด่นเลขวิ่ง 8 ก็ถือว่าเดินดี ความฝันนะครับ ให้ช่างคมย้ำให้ช่างคมฝันว่า คนเอาข้าวใส่กระสอบมาให้เต็มบ้าน บ้านเลขที่ 95
โอ้ช่างคมเพิ่นก็มั่นใจ
นะครับ มั่นใจเด้พี่น้อง แล้วก็บ่าวเฒ่าก็ย้ำว่านี่ท่านผู้ชม นะครับ ย้ำว่าชุดที่เพิ่นให้นี่นะครับ งวดนั้น
259
295
ค่ะ
งวดที่ออก 52 นะพี่น้องนะครับ งวดนี้ 519 บ่าวเฒ่าว่าชุดเน้นระวังเด้อ 59 95 นี่ ตรงกับความฝันช่างคมนี่นะครับ 95 ตรงๆ นะครับ แล้วก็ชุดนี่ ชุด 3 ตัว ชุดเน้นเท้าตัดเอาก็ได้ 59 95 ท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าเลขเด่นบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เลขเด่นบ่เข้า ปู่ 72 ท่านผู้ชมนะครับ เด่นล่าง 5 นะครับท่านผู้ชม เด่นล่าง 5 นะครับ 59 นะครับ ไปบนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เน้นให้เลย 59 95 ไปบนนะครับ เด่นบน 7 กับ 8 8 ไปหลักร้อยท่านผู้ชมนะครับ ปู่ 72 นะครับ ให้ล่าง แต่ว่า 5 นี่เด่นคัก เด่นที่ 5 นะครับ 59 95 ไปบนนะครับผม สูตรทำเงินนะครับ สูตรทำเงิน เลขเด่นเลขวิ่ง 2 กับ 5 พี่น้องนะครับ 52 ปู่ว่าออกแล้วนะครับ บ่าวเฒ่าก็ย้ำเอฟซีว่า ตัดตัวไหนออกตัวนั้นนะครับ สูตรทำเงินนี่เห็นป่ะพี่น้อง เด่น 2 กับ 5 เด่นที่ 5 52 นี่ตรงๆ สูตรทำเงินนะครับ ไปหาปู่โค้งสุดท้ายเลยนะครับ บ่าวเฒ่าก็ย้ำว่าอย่าลืมตัวที่ปู่ตัดนะ เพราะว่าปู่เด่น 5 กับ 2 กับ 52 นี่แหละนะครับ มาตรงๆ แต่ว่าปู่ตัดพี่น้องตัดให้เหลือน้อยคู่ แต่ว่าในชุดก็ถือว่ามาตรงๆนะครับ สูตรทำเงินปู่สายตัด แล้วก็ชุดบนล่างของปู่พี่น้อง เห็นไหมครับ บ่าวเฒ่าก็ย้ำให้นะครับ ตรงกันที่ 2 นะครับ แต่ว่าบ่มี 25 จับคู่ไม่เข้าในชุดนี้นะครับ ปู่สายตัด อาจารย์สิงห์ท่านผู้ชม 52 ตรงๆ นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งล่าง 5 นะครับ อาจารย์ว่ากันไว้เด้อ 52 นี่ กันไว้ 52 เพราะว่าเด่นคักนะครับ ชุดความฝันอาจารย์นี่ครับ 592 นี่ ถ้าตัดก็ได้ 59 เข้าถึง 59 เข้าถึง 52 59 95
อาจารย์สิงห์เพิ่นฝันแม่นเนาะ เพิ่นฝันว่ากบกัดมือเพิ่นก็ 95 อีหลีเนาะ
95 เพิ่นฝันว่าเห็นกบ กบตัวใหญ่ มีกบสีทองตัวหนึ่ง เพิ่นฝันว่า
กบสองตัว
จับกบใหญ่ เอามือจับกบ กบกะเก้า กบสองตัว เอามือจับก็เลย 592 นะครับ นี่ ตัดถ้าชุดนี้ 592 นี่ทั้ง 59 52 59 95 นี่พี่น้อง 52 ตรงๆ ล่างเด่น 5 เน้นคักเลย 5 ท่านผู้ชมนะครับ พี่กรองนะครับ 10 หน่วยล่างสลับกันนะพี่น้องเด้อนะครับ 25 มา 52 มาตัวกลับท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าถ้าเฮากลับตัวก็ถือว่ามาเด้อพี่น้องเด้อ ชุดล่างนี่นะครับ ชุดล่าง 25 มา 52 พี่กรองนะครับท่านผู้ชม ถือว่าแม่นเด้อพี่น้องเด้อ เซียนหญิงก็ถือว่าแม่นของเพิ่นอยู่นะครับ พี่กองนะครับ ชุดบนนะครับ 8 9 หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยบนนะครับท่านผู้ชม หลักหน่วยมา 5 อยู่เด้ นี่ท่านผู้ชมจับก็ได้ 95 นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ถ้าจับก็ได้ 95 อยู่ หลักสิบบน 9 หลักหน่วย 5 แต่ว่า 95 เพิ่นบ่จับ เพิ่นไปจับ 96 ถ้าจับตามชุดเพิ่นก็ถือว่า
เข้าเนาะ
95 ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าจับใส่ 5 8 9 นี่ก็มาสามตัวนี่พี่น้อง เพิ่นจับศูนย์ใส่นะครับท่านผู้ชม พี่กรองชุดบนก็ถือว่าแม่นนะครับ หลักสิบ 9 หลักหน่วย 5 95 แต่เพิ่นจับให้เป็น 89 สามตัวก็ 589 ท่านผู้ชมนะครับ มาสามตัวอยู่เด้นะครับ พี่กรองนะครับท่านผู้ชม เซียนสองดาวพี่น้องนะครับ เซียนสองดาว เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นเน้นเลข 9 เพิ่นว่านะครับ เน้น 94 ออก 95 แต่ว่าชุด 3 ตัวนี่ท่านผู้ชม 594 เพิ่นเน้นชุดนี้ เพิ่นก็ยังว่าตัดเอานำเด้อนี่นะครับ หลัก 9 ก็คือตัดเอาก็จะได้ 95 ตรงๆ นี่พี่น้องนะครับ เซียนสองดาวก็ถือว่าเป็นเซียนผู้หนึ่งที่แม่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เซียนสองดาวนะครับ พ่อแต้มนะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง 5 ท่านผู้ชม ล่างนะครับ โอ้ 51 52 มันตัวเก่าท่านผู้ชมนะครับ เด่นถือว่าเดินดีนะครับ ปู่ทุ่งฝน โอ้ งวดที่แล้ว 25 งวดนี้ก็เด่น 5 ให้กันนะครับ แต่ว่าบ่มี 52 จับคู่ไม่เข้านะครับ ปู่ทุ่งฝนจับคู่ไม่เข้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เน้น 5 นะครับ วงกลมให้เลยปู่นะครับ จับคู่ไม่เข้า
มาแต่เลขวิ่งนะคะ
ปู่วัดป่าทุ่งสว่าง เลขเด่น 5 พี่น้อง 5 บนล่าง 5 ก็มาทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง สี่คู่ปลดหนี้ โอ้ เสียดายเนาะ
จ้ะ
53 58 บ่มี 52 บ่มี 59 95 นี่ 56 ตัวเน้นนี่ 6 กลับหัวเป็น 9 พี่น้องนะ ปู่วัดป่าทุ่งสว่างนะครับท่านผู้ชม 5 ก็ถือว่ามาของปู่อยู่นะครับผม สี่คู่ โอ้ ก็เดินดีมาหลายงวดเด้อนะครับท่านผู้ชม เดินดีมาหลายงวด งวด 45 นะ 54 มา 45 บ่งวดนั้น
จ้ะ
งวดนี้มาแต่เลขเด่นจับคู่ไม่เข้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ปู่วัดป่าทุ่งสว่าง พ่ออ้วนนะครับ ชุด 3 ตัวพี่น้อง เด่น เลขเด่นเลขวิ่งบ่มาเด้อพี่น้องเด้องวดนี้นะครับ ชุด 3 ตัว 975 ถ้าตัดเอาก็ได้ 95 อยู่พี่น้อง 975 965 ไหม โอ้ นะครับผม 95 ถ้าตัดเอาก็ได้ 95 อยู่ พ่อทองเลื่อนท่านผู้ชมนะ พ่อทองเลื่อนนะครับ 10 หน่วยนะครับ 25 นี่ ถ้าจับหลัก 2 พ่อเพิ่นบ่ได้จับหลัก 2 ให้ ถ้าจับก็จะได้ 25 แต่ว่าเพิ่นมาตกกลับท่านผู้ชม ก็ถือว่าบ่เข้านะพี่น้องเนาะ ถ้าจับก็จะได้ 25 อยู่ หลักหน่วย 5 มาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ หลักหน่วยมา 5 อยู่ หลักหน่วยมา 5 บนล่าง 5 มาหลักหน่วยบนท่านผู้ชม หลักหน่วยถือว่าเดินดีอยู่พ่อทองเลื่อน แต่ว่าพ่อเพิ่นบ่ได้จับ 25 ให้นะครับ ปู่ 38 ท่านผู้ชม 526 เนาะ
แม่นค่ะ
ชุด 3 ตัวพี่น้อง 536 526 ปู่ก็ย้ำให้อยู่ท่านผู้ชมนะครับ 52 นะครับ
โค้งสุดท้ายเลยนะคะ
เอาท่านผู้ชมนะครับ ก็ดีใจกับผู้
ค่ะ
ถูกรางวัล
ดีใจกับผู้ถูกรางวัลเนาะค่ะ
ผู้บ่ถูกรางวัล
สู้กันต่อ
สู้กันต่อเด้อพี่น้องเด้อนะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าก็ถือว่าโชคหมานอยู่พี่น้องนะครับ งวดนี้ โอ้ เสียดาย 95 นะครับ
ค่ะ
ถ้ามาล่างเป็น 59 นี่ก็จะได้ลอตเตอรี่หลายใบ 12 ใบพุ้นนะ
ค่ะ
ท่านผู้ชม เอานะครับ ดีใจกับผู้ถูกรางวัล ผู้บ่ถูกรางวัลก็สู้กันต่อเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปรับชมต่อนะครับผม ก็เข้าหลายที่
แม่น
เข้าหลายที่ได้อพี่น้องเด้อ เข้าหลายที่ เข้าหลายเซียน
หลายหม่องหลายบ่อนเนาะ
นะครับผม
จั่งไปตามกัน ค่ะ
เอาท่านผู้ชม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อนะครับผม ให้โชค ดีใจกับผู้ถูกรางวัล คือบ่าวเฒ่าว่าบ่ถูกสู้กันต่อเป็นกำลังใจให้พี่น้อง
บ่าวเฒ่าก็เว้าอันนั้นแล้วบาดนี้
พ้อกันคลิปหน้านะครับผม ค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ